ป๊าดพี่น้อง ข่อยนึ่งไก่ดู นึ่งไก่สมุนไพรนะคะ บุญหอมหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ใบกะเพราด้วย หอมหอมเผ็ดเผ็ด บ่มีหม้อนึ่งนะคะ ก็เลยทำใส่หม้อนี้แหละ หม้อใหญ่เลย โอ้ย แซ่บๆ จ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พากันมาปั่นจักรยานนะคะทุกคนค่ะ พาฝรั่งน้อยมาปั่นจักรยาน ไปนำกันค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี พ่อกับอีลูกเข้าไปแล้วพุ้นนะ <laughs> หัวหน้าทีมเนี่ยพุ้น พวกฝรั่งนี่มันบ่มีเวียกเลยพี่น้อง เขาได้เล่นส่ำนี่เขาก็มีความสุขม่วนกันนะเด้ ปั่นจักรยานจั่งซี้เขาก็ม่วน บ่มีแนวเฮ็ดตั๊ว ปั่นจักรยานดูธรรมชาติเด้พี่น้อง มึงเขาเจ้ามาปั่นจักรยานกันนะคะ คนเยอะ โอ้ วิวตรงนี้สวยมาก ต้นไม้พี่น้อง วิวสวยมาก
ว้าว ฝีมือ cooking นะคะ วันนี้ Daddy cooking เชฟใหญ่